การนำเสนอแผนการสอนปีการศึกษา 2564 วิชาโครงงาน 2 รหัส 30201-8503 ทปน**2 ระดับ ปวส.2 กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพ สมรรถนะรายวิชามี 6 ข้อ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการและกระบวนการจัดทำโครงงานสร้างหรือพัฒนางานอาชีพอย่างเป็นระบบ 2. เขียนโครงงานสร้างและหรือพัฒนางานตามหลักการ 3. ดำเนินงานตามแผนงานโครงงานตามหลักการและกระบวนการ 4. วิเคราะห์ สรุป ประเมินผลการดำเนินงานโครงงานตามหลักการ 5. รายงานผลการปฏิบัติงานโครงงานตามรูปแบบ 6. การนำเสนอดำเนินงานด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆ สมรรถนะและการแบ่งหน่วย สมรรถนะมีทั้งหมด 6 ข้อ แบ่งหน่วยการเรียนรู้ออกเป็น 4 หน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่ 1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน อยู่ในสมรรถนะที่ 1 หน่วยที่ 2 ขั้นตอนการจัดทำโครงงาน อยู่ในสมรรถนะที่ 1 หน่วยที่ 3 การเขียนรายงานโครงงานวิชาชีพ อยู่ในสมรรถนะที่ 2 3 4 หน่วยที่ 4 การประเมินผลโครงงาน อยู่ในสมรรถนะที่ 4 5 6 ในการจัดทำโครงงาน 2 เป็นการจัดทำโครงงานที่ต่อเนื่องมาจากโครงงาน 1 โดยหน่วยที่ 1 กับหน่วยที่ 2 ผู้สอนจะเป็นการทบทวนเนื้อหาในบทเรียนให้กับนักศึกษา หน่วยที่ 3 ก็จะมีการทบทวนในการจัดทำโครงงานบทที่ 1 2 3 เพื่อให้นักศึกษามีการปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติมให้ดีขึ้น วิธีการประเมินผล หน่วยที่ 1 งานที่มอบหมาย 5 คะแนน หน่วยที่ 2 งานที่มอบหมาย 5 คะแนน หน่วยที่ 3 งานที่มอบหมาย 25 คะแนน รวม 35 คะแนน สอบกลางภาค 20 คะแนน หน่วยที่ 3 15 คะแนน หน่วยที่ 4 5 คะแนน สอบปลายภาค 25 คะแนน หน่วยที่ 4 25 คะแนน วิชาโครงงาน 2 เป็นรายวิชาที่ประเมินตามสภาพจริง มีการแบ่งคะแนนออกเป็นดังนี้ ด้านจิตพิสัย 20 คะแนน ประกอบด้วย เวลาเรียน 10 การร่วมกิจกรรม 10 กิจกรรมสาขามี 2 กิจกรรม คือ 1 กิจกรรมเชิญวิทยากร กับ 2 กิจกรรมการเลือกประธาน ด้านทักษะพิสัยมี 35 คะแนน หน่วยที่ 1 ใบงาน 5 คะแนน หน่วยที่ 2 ใบงาน 5 คะแนน หน่วยที่ 3 ใบงาน 25 คะแนน แบบฝึกหัด สอบกลางภาค 20 คะแนน หน่วยที่ 3 15 คะแนน นำเสนอโครงงานรายงานบทที่ 4 รายงานบทที่ 5 หน่วยที่ 4 5 คะแนน แผ่นพับใบความรู้ สอบปลายภาค 25 คะแนน หน่วยที่ 4 20 คะแนน เป็นรูปเล่มรายงานโครงงาน 5 คะแนน การนำเสนอผลงานโครงงาน รวม 100 คะแนน วิธีการสอน บรรยาย กิจกรรมถามตอบ กิจกรรม ABCD การนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบัน ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดการวัดประเมินผลในรายวิชา ใส่เนื้อหาการเขียนรายงานโครงงานวิชาชีพในคลาสรูม ผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้นอกเวลาและเรียนรู้ได้ทุกที่ กิจกรรมในห้องเรียน กิจกรรม ABC A คือ Active Learning คือผู้สอนเนี่ยได้ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ B คือ Blended Learning จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบผสมทั้งในห้องเรียนและการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้ C Collaborative ผู้เรียนเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนและอาจารย์ทั้งในห้องเรียนและสื่อ โดยผู้เรียนกับผู้สอนกำหนดประเด็นการเรียนรู้ร่วมกัน D Design Thinking เป็นกระบวนการคิดออกแบบมาใช้ในการพัฒนาแผนการเรียนรู้ ทั้งในระดับหลักสูตร รายวิชา บทเรียน โดยมุ่งเน้นการสร้างผลลัพธ์การเรียนรู้ก่อให้เกิดสมรรถนะที่พึงประสงค์ อันนี้จะอยู่ในเรื่องของการทำใบงาน โครงงาน ผู้สอนจัดกิจกรรมกลุ่ม โดยแบ่งกลุ่มผู้เรียนออกเป็น 16 กลุ่ม กลุ่มละ 3 คน ในการจัดทำโครงงาน และให้นักศึกษาสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวก และให้คำปรึกษา ยกตัวอย่างการจัดทำใบงานที่ 1 เรื่องรายงานบทที่ 4 ผลการศึกษา ให้นักศึกษาได้ดำเนินการจัดทำ แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มีการให้นำเสนอ เพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิชาโครงงาน 2 งานที่มอบหมายมีใบงานทั้งหมด 4 ใบงาน ประกอบด้วยใบงานที่ 1 เรื่องการสรุปความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน แบบแผนผังความคิด 5 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 1 ใบงานที่ 2 เรื่องการสรุปขั้นตอนการจัดทำโครงงานแบบแผนผังความคิด 5 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 1 ใบงานที่ 3 เรื่องรายงานบทที่ 4 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 2 กับ 3 ใบงานที่ 4 เรื่องรายงานบทที่ 5 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 2 กับ 3 รวมคะแนนงานทั้งหมด 30 คะแนน อีก 5 คะแนนจะเป็นคะแนนของแบบฝึกหัด รวม 35 คะแนน สื่อที่ใช้ประกอบการสอน Google Classroom Google Meet YouTube Vidyard Kahoot Canva การบูรณาการสถานประกอบการจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน คุณกิติศักดิ์ พลฉิมพี เรื่องการปรับตัวเรียนรู้งานให้เร็ว คิดให้ไว และเรียนรู้จะเติบโตได้พร้อมกับการปรับตัวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานผิดพลาด ล้มแล้วต้องลุกให้ไว โดยผู้สอนได้สอดแทรกลงไปในใบงาน โครงงาน ให้นักศึกษาได้มีการคิดวิเคราะห์ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม มีการแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลในการจัดทำงาน และถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็ให้นักศึกษาเนี่ยเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหา โดยผู้สอนเนี่ยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และให้เขาเนี่ยเกิดการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ